ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนคือเก่านะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับเอ่อมื้อนี้พามาอยู่ป่าแตงโมนะครับเนาะอ่า ป่าแตงโมที่แอดปลูกได้ก็เดือนหนึงแล้วนะครับ เอามื้อนี้ก็มาพ้อกันนะครับเป็นวันอังคารที่สิบหกเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันครูนะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็เป็นวันครู มื้อนี้ก็ขึ้นตรงกับ อ่าขึ้นหกค่ำนะครับเดือนสองนะครับเนาะเฮาก็สิมาให้แนวทาง ฮานอยกันคือเก่าเนาะ สำหรับแนวทางหมู่บ้านฮานอยหมู่บ้านในเขาอยู่พิเศษตัวหนึ่งนะครับเจ็ดแปดนะเขาตัวตรงนะครับเนาะส่วนลาวพัฒนาแอดให้ไปทางในไล่กลุ่มนะครับเนาะให้เลขไปอยู่หาคู่เนาะกับปรากฏว่าเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับเอาแต่ผู้ใดติดตาม หรืออยู่ในไล่กลุ่มก็คงสิโชคสิหมานอยู่นะครับเนาะเอาบ่เป็นหยังครับถ้าผู้ใดอยากเข้าไล่กลุ่มแอดเบอร์โทรเข้ามาได้ครับเด้อแอดเบอร์โทรขึ้นมาเนี่ยล่ะเดี๋ยวแอดสิดึงเข้าในกลุ่มอย่างในที่กับกลุ่มแอดเนาะ ฟรีครับบ่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ให้แนวทางกันทุกมื้อทุกเว็นอยู่หั่นเนาะเอามาตามกันเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิได้แนวทางตัวใดนะครับก่อนสิเบิ่งก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ติดตามนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮานะครับอ่าสิได้นำแนวทางดีๆมาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดแนวทางของยานะครับเนาะ สำหรับแนวทางมื้อนี้นะครับให้ไปทางศูนย์หนึ่งนะครับเด้อศูนย์หนึ่ง สามสองนะครับสามสอง หนึ่งแปดครับหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดครับหนึ่งเจ็ด สามสี่ครับสามสี่ สามหกครับ ส่วนสามตัววันนี้เนาะให้ไปหกสามสองครับหกสามสองแล้วก็ หกหนึ่งเจ็ดนะครับหกหนึ่งเจ็ดผู้ใดอยากตัดสามตัวกับหนึ่งหกก็พิจารณาเบิ่งเอาได้อครับเด้อมือวันคู่อาจจะตรงเลยวัน อาจจะออกใส่วันคู่นะครับหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับเนาะ เอานี่ก็เป็นสูตรที่แอดคำนวณนะครับเนาะ ผู้ใดมาก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านครับย้ำคือเก่านะครับเนาะคลิปนี้ก็บ่สนับสนุนการเล่นการพนัน ก็ให้เบิ่งแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ เอา เสียเมืองบรรยากาศอยู่ทงยุทธานะครับอยู่ป่าแตงโมเอาจักหน่อยแอดก็สิเข้าบ้านแล้วนะครับเนาะ ยันเขาบ่ทันไอ้ยันออกบ่ทันก็ออกอ่า อัพคลิปกันอยู่ตรงหน้าเลยนะครับเนาะเอามื้อนี้ก็โชคๆกันมานะครับเด้อโชคๆกันมาได้ทั้งบนทั้งล่างคือเก่านะครับเนาะฮานอยอย่างเดียวครับวันนี้เนาะ แต่ก็สุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ